สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับคลิปนี้ครับมาแนะนำ เอฟ ซี น้องใหม่ทุกท่านนะครับ การที่เราดูแลทุเรียนเล็กนะครับบางครั้งเราก็ไม่ทราบนะครับว่า ทุเรียนเรา ดูดีๆอยู่นะครับอยู่ๆใบไม่สวยนะครับอยู่ๆต้นรู้สึกว่าโทรมๆนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ ให้ท่านสังเกต ตรงใบนะครับเป็นหลักทุเรียนจะสวยไม่สวยนะครับท่านสังเกตตรงใบ หมูสังคิงต้นนี้ใบใหญ่ใบสวย นะครับแล้วอยู่ๆดูแล้วมันไม่สดชื่นนะครับไม่สดใส นะครับใบใหญ่จริง แล้วก็ไม่สดใสนะครับ ให้ท่านมาดูใกล้ๆนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูข้างบนก่อนนะครับดูข้างบนก่อน นี่นะครับท่านจะเห็นว่ามันเป็นจุดเหลืองๆจุดเหลืองๆเต็มไปหมดนะครับ นะครับ เป็นจุดเหลืองๆเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมครับ เป็นจุดเหลืองๆใช่ไหมปกติมูสังคิงนี้ใบจะไม่ใหญ่นะครับแต่ ต้นนี้อ่าเห็นยังครับนี่มาดูใกล้ๆ ใบเป็นจุดเหลืองๆเต็มไปหมดเลยนะครับ มือใหม่ต้องทราบนะครับมือใหม่ต้องรู้นะครับ อ่าแล้วก็ยอดกำลังมาดีแต่ว่าใบ รุ่นพี่นะครับดูแล้วไม่สดใสนะครับ นี่มาดูใบรุ่นพี่ไม่สดใสดูยอดใบรุ่นพี่ครับ ดูครับแย่เลยครับ นะครับ ใบนี้แย่เลยท่านเห็นยังครับ เป็นจุดเหลืองๆจุดๆๆๆนะครับนี่ อาการหนักเลยครับแล้วก็ใบมันไม่สดใส นะครับไม่สดใสเลย อ่าทีนี้ เมื่อเราดู ข้างบนเราไม่เจออะไรนะครับ ก็ให้เราพลิกใต้ใบครับ รอบนี้ต้องพลิกใต้ใบครับถ้าเห็นว่าเป็นใบจุดๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยเอาใบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่เห็นใบจุดๆนะครับจุดๆเหลืองๆแบบนี้นะ ให้พลิกใต้ใบดู นะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับเพราะข้างบนนี่ไม่มีตัวอะไรเลยนะครับ ดูใต้ใบครับ นี่เห็นไหมครับ เจออะไรครับ เจออะไรครับสีน้ำตาลกลมๆนะครับที่ขอบใบเห็นยังครับ อ่าตรงขอบใบเต็มเลยนะครับ ตรงกลางใบก็มี นะครับ ที่เป็นเม็ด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 นะใช่ไหมครับ เหมือนกับตัวเห็บ เหมือนกับตัวหอยนะครับ ตัวนี้คือเพลี้ยหอยนะครับมันจะมาอยู่ด้านหลังใบ พออยู่ด้านหลังใบมันก็ดูดน้ำเลี้ยงนะครับ อ่านะครับมันจะดูดทุกใบนะครับไม่ว่าใบอ่อนใบแก่นะครับและต่อไปพอ โดนดูดน้ำเลี้ยงหมดมันก็จะเหลือง เหลืองในที่สุดมันก็จะร่วงนะครับ นี่ท่านดูนะครับ นี่นี่เป็นจุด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  พอมาพลิกดูข้างใต้ นี่นะครับเต็มเลย นะครับ มันจะดูดจนใบเหลืองเป็นจุดๆนะดูดจากข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับเยอะเลยนะครับเยอะเลย นี่ครับนี่คือเพี้ยหอยนะครับเพี้ยหอย เห็นไหมครับเบิ่มเบิ่มเลยแต่ละตัว นี่มันกินมาถึงยอดเลยนะครับ นี่เห็นยังครับ ตามขอบใบเห็นยัง อ่าดูใบนี้ครับใบนี้นี่ตรงใกล้ยอดนะครับ ใบใหญ่ต้นนี้น่าจะสวย แต่อยู่ๆนะครับมันชะงักไปก็เราต้องมาดูครับ ดูใบนี้เห็นยังเต็มเลยนะครับใบนี้ จะจะเลยใบนี้มันถึงได้เหลือง เหลืองมากเลยนะครับใบนี้ เพราะมันดูดดูดต้นดูนี่ด้านหลังนะครับ มาดูด้านหน้าเห็นไหมเป็นจุดๆๆๆมันดูดจนใบเหลือง นี่นะครับตรงยอด อาการนี้ก็คืออาการเพลี้ยหอยนะครับ เข้าทำลาย เพราะนั้นเราต้องต้องสังเกตให้เป็นนะครับสังเกตให้เป็น ว่าทุเรียนเราเอ๊ะผมนี่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะครับ ต้นนี้ผมเคยมาทำคลิปมันก่อนไอ้ตรงทาบนี่นะครับ ตรงทาบนี่ นะครับนี่ ตรงเสริมรากนี่นะครับ ต้นมันสวยอยู่สวยอยู่อยู่ๆเอ๊ะทำไมผิดรูปผิดร่าง นะครับพอมาดูปรากฏว่า เพลี้ยหอยเล่นงานแล้วนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการป้องกันนะครับ ก็ท่านหาซื้อยากำจัดเพลี้ยหอยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปชื่อสามัญไว้ด้าน ด้านซ้ายมือนี้นะครับท่านไปหาซื้อตามท้องตลาดได้เลยนะครับร้าน จำหน่ายเคมีภัณฑ์การเกษตรได้เลยนะครับด้านซ้ายมือนี้นะครับนี่ ชื่อสามัญนะครับท่านก็ไปหาตัวนี้ได้เลย ชื่อการค้าก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ท่านมาฉีดนะครับ มาฉีดสัก สองถึงสามครั้งนะครับสามครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ อ่านะครับสามครั้งเป็นอย่างน้อย สี่วันถึงห้าวันสักครั้งหนึ่งสี่วันถึงห้าวันสักครั้งหนึ่งสักสามครั้ง แล้วก็เน้นฉีดใต้ใบนะครับฉีดให้โดนตัวพวกนี้ต้องต้องให้โดนตัว พอตายต่อไปมันก็จะดำนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านช้านะครับใบพวกนี้จะร่วงหมดเลย ร่วงหมดเลยนะครับเพราะว่า มันจะขยายพันธุ์เร็วมากนะครับ อ่าตามที่ผมให้ดูใบข้างบนนี้นะครับใบใบใบบนสุดเมื่อกี้นี่ ใบนี้เห็นยัง ใต้ใบเมื่อกี้เต็มเลยนะครับ ทุกใบนะครับท่านดูนี่ใต้ใบ ทุกใบเต็มเลยนะครับมันดูดจน ไม่เหลืออะไรนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ ท่านดูนะครับเต็มเพียบเลยเห็นยังอืม นี่นะครับนี่แหละครับเพี้ยหอย มันจะแอบอยู่ข้างหลังนี่ครับเราต้องฉีดใต้ท้องใบเนี่ย นะครับเน้นไปเลยฉีดเน้นๆให้ชุ่มไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะตายนะครับพอตายก็มีฝนตก โดนน้ำฝนมันก็จะหลุดหลุดร่วงไปหมดนะครับใบก็จะ ค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่ว่า เอ่อมันก็ไม่ดีเท่าที่ควรแต่อย่างน้อยๆ มันก็จะหลุดออกจากตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีดำก่อน พอโดนฝนโดนน้ำโดนอะไรเข้ามันจะหลุดร่วงไม่ออกจากใบนะครับ แล้วก็ใบชุดใหม่ของเราเนี่ยที่พยายามอยู่นะครับนี่ พยายามอยู่มันก็จะไม่เสียหายนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา รู้เท่าไม่ถึงการนะครับเราไม่มาป้องกันนะครับ แย่เลยนะครับแย่เลย โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะทำการฉีดนะครับ ก็คือผมก็จะฉีดเน้นตรงใต้ใบ นะครับเน้นตรงใต้ใบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหากชื่นชอบก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับสาระดีๆทางช่อง คนเกษตรจชตนะครับกดติดตามไว้ได้เลยจะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอามาฝากมือใหม่ครับคลิปนี้มือเก่าก็ทราบกันดีนะครับ เห็นไหมครับมูซันคิงนะครับใบใหญ่แต่อยู่ๆใบตกใบโทรมไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการ ฉีดยานะครับ เน้นฉีดใต้ใบนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่นะครับต้อง ฉีดเข้าไปใต้ใบอย่างนี้นะครับ หงายขึ้นนะครับแต่ระวังนะครับถ้าหากว่าเราฉีดช่วง ช่วงลมแรงๆนะครับอย่าไปอยู่ใต้ นะครับอย่าไปอยู่ใต้ ใต้ลมนะครับเราต้องอยู่เหนือลมนะครับไม่นั้น ละอองนะครับละอองของ สารเคมีนะครับจะโดนเราได้นะครับ นี่นะครับฉีด หงายขึ้นนะครับ หงายหัวฉีดนะครับ หงายหัวฉีดเข้านะครับให้มันเข้าไปใต้ใบ ให้ชุ่มเลยนะครับ สัก สองถึงสามครั้งนะครับสักสามครั้งมาสักสามครั้ง สามสี่วันหรือว่าห้าวันสักครั้งนะครับ ห้าวันครั้งหรือว่าสามวันครั้งสี่วันครั้ง นะครับสักสามครั้ง นะครับ นี่นะครับประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับเน้นใต้ใบเพราะมันอยู่ใต้ใบนะครับถ้าเราไม่ฉีดใต้ใบ มันก็ไม่โดนตัวมันนะครับมันก็ไม่ตายเอาให้ชุ่มเลยนะครับ เอาให้ชุ่มเลยนะครับ